มันยังมีอีกมิติหนึ่งของจักรวาล JoJo นะฮะที่เราเนี่ยยังไม่รู้อยู่ และจักรวาลที่เรายังไม่รู้อยู่เนี่ยมันก็คือจักรวาลที่ dio สามารถฆ่า jotaro ได้ ซึ่งจักรวาลที่ว่าเนี่ยมันก็เกี่ยวกับสงครามนะฮะสงครามโลกนั่นแหละ แล้วก็จะมีแต่ละกองทัพนะฮะฆ่าฟันกันนะฮะเพื่อที่จะยึดพื้นที่หรือว่าทำให้กองทัพของตนเองเนี่ยเป็นใหญ่ แต่ในระหว่างนั้นมันก็มีกองทัพหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างไร้พ่ายเป็นอย่างมาก ไม่เคยแพ้ให้กับกองทัพใดมีแต่ชนะกองทัพนั้นอย่างเดียว และกองทัพที่ว่านั้นมันก็คือกองทัพพาซิโอเน่ซึ่งผู้นำกองทัพเนี่ยก็มีนามว่าคูโจ jotaro และรองหัวหน้าก็มีสองคนด้วยกันนั่นก็คือฮิเมโนะและทาคุมิซึ่งกองทัพพาซิโอเน่เนี่ยก็สามารถชนะสงครามไปได้หลายครั้งครับผมซึ่งผมต้องขอบอกณตอนนี้เลยนะฮะว่ากองทัพพาซิโอเน่เนี่ยมันมีทั้งหมด สามร้อย คน แต่มันเสือกชนะได้ทุกครั้งแม่งไม่มีแพ้มึงคิดดูดิเหี้ยแม่งโหดขนาดไหนวะแต่มันก็มีกองทัพกองทัพหนึ่งครับผมที่สูสีกับกองทัพพาซิโอเน่เป็นอย่างมากนะฮะและกองทัพที่ว่าเนี่ยมันก็คือกองทัพแวมไพร์นั่นเองโดยผู้นำกองทัพแวมไพร์นะฮะนั่นก็คือ dio บันโดถามว่าทำไมกองทัพนี้ถึงสูสีกับกองทัพพาซิโอเน่มันมีช่วงหนึ่งครับผมที่กองทัพพาซิโอเน่เนี่ยบุกกองทัพแวมไพร์ซึ่ง jotaro ก็คิดนะฮะว่ากองทัพแวมไพร์เนี่ยเป็นแค่ชื่อเพราะเขาคิดว่าทั้งหมดในกองทัพเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นคนทั้งหมดนั่นแหละแต่พอมาจริงๆไอ้เหี้ยแม่งทั้งกองทัพแม่งเป็นสัตว์ประหลาดกันหมดเว้ยจนทำให้กองทัพพาซิโอเน่เนี่ยเกือบตายหากันทั้งหมดเว้ยแต่ยังไงซะกองทัพพาซิโอเน่เนี่ยก็สามารถหนีไปได้พอหนีไปได้เนี่ย jotaro เนี่ยก็ได้ปรึกษากับทุกคนนะฮะว่าจะเอาชนะมันยังไงแต่เกือบทั้งหมดเนี่ยก็ไม่สามารถนึกได้นะฮะว่าจะเอาชนะยังไง แต่ก็มีคนหนึ่งนะฮะที่สามารถนึกได้นั่นก็คือคุโรบิก้านั่นเองโดยคุโรบิก้าเนี่ยก็ได้เสนอนะฮะว่าพวกเราเนี่ยขอปืนใหญ่จากอยุธยาพอ jotaro ได้ยินนะฮะ jotaro ก็เลยคิดจะทำตามแผนของคุโรบิก้าโดยการส่งพลทหารทั้งสามคนเนี่ยไปขอปืนใหญ่จากอยุธยาซึ่งทั้งสามคนที่ว่าเนี่ยมันก็มีคุโรบิก้าไวโอเลตแล้วก็โคอิจิซึ่งทั้งสามคนเนี่ยก็ไปขอปืนใหญ่จากอยุธยาครับผมแต่ทางอยุธยาเนี่ยกลับไม่ให้ครับผมเพราะว่ากูเนี่ยงอกพอทั้งสามกลับมากองทัพเนี่ยบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นกองทัพพาซิโอเน่เนี่ยโดนกองทัพแวมไพร์บุกครับผมมันจึงเกิดเป็นสงครามที่พาซิโอเน่เนี่ยยังไม่ตั้งตัวแต่ตอนนี้เนี่ย dio แม่งโผล่มาเองครับผมมันจึงเกิดทำให้ jotaro เนี่ยนำพากองทัพเนี่ยบุกไปหา dio ทันทีแต่ dio เนี่ยก็โยนก้อนหินเป็นจำนวนมากเนี่ยใส่พวก jotaro จนทำให้ฝั่ง jotaro เนี่ยตายหากันเกือบหมดครับผมแต่ก็มีทหารหน่วยหนึ่งที่ตายหาในระหว่างหน้าที่นั่นก็คือโจเซฟโจสตาร์นั่นเองไม่ใช่โจเซฟที่ตายครับผม jotaro ก็ตายเหมือนกันสาเหตุที่ jotaro ตายเนี่ยเพราะว่าโดนเศษก้อนหินจาก dio แต่ก็มีคนหนึ่งครับผมที่สามารถรอดไปได้นั่นก็คือโจโรโน่แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับผมเพราะว่ามีคนเนี่ยลอยหลัง dio และคนที่ลอยหลัง dio เนี่ยมันก็คือทาคุมินั่นเองทาคุมิเนี่ยได้ขี่รถ เอ อาร์ แปดสิบหก เนี่ยในการชน dio อย่างจังจนทำให้ dio เนี่ยเกือบจะตายห่าแต่ถ้าว่าลูกสมุนของ dio เนี่ยก็สามารถช่วย dio ไว้ได้ทันจนทำให้กองทัพของ dio เนี่ยถอยทัพในที่สุดแต่กองทัพพาซิโอเน่เนี่ยก็ไม่ยอมครับผมเนี่ยมันก็คือการล้างแค้นให้กับหัวหน้า jotaro กองทัพพาซิโอเน่เนี่ยก็ได้บุกมาที่กองทัพแวมไพร์ทันทีโดยผู้นำเนี่ยนั่นก็คือหัวหน้าฮิเมโนะถึงแม้ทั้งสองกองทัพเนี่ยจะต่อสู้ไปอย่างยากลำบากครับผมแต่ในที่สุดกองทัพพาซิโอเน่ก็สามารถชนะกองทัพแวมไพร์ได้และ dio ก็โดนจับกลุ่มในที่สุดกองทัพพาซิโอเน่เนี่ยก็ได้มาที่ฐานทัพตัวเองเหมือนเดิมซึ่งตอนนั้นเนี่ยทาคุมิเนี่ยก็ได้ถาม dio นะฮะก็ถามอะไรต่างๆนี่แหละเกี่ยวกับกองทัพแวมไพร์แต่ dio เนี่ยก็พูดแค่เรื่องเดียวนะฮะว่ากูเนี่ยจะสร้างกองทัพใหม่นั่นก็คือกองทัพบันโดลิสแล้วก็ได้บุกโจมตีทาคุมิทันทีแต่ทาคุมิเนี่ยก็สามารถตอบโต้ได้เช่นกันจนทำให้ทั้งสองเนี่ยตีกันไปตีกันมาแต่สุดท้ายคนที่ชนะเนี่ยมันก็คือทาคุมิทาคุมิเนี่ยก็ได้ถามกับ dio นะฮะว่าใครเนี่ยเป็นคนสมรู้ร่วมคิดกับมึงซึ่ง dio ก็บอกนะฮะว่าคนที่สมรู้ร่วมคิดกับตนเนี่ยนั่นก็คือโคอิจิแต่ก็ไม่ทันซะแล้วครับผมเพราะว่าโคอิจิเนี่ยสามารถสร้างกองทัพได้เป็นจำนวนมากแล้วคนที่เข้าร่วมกองทัพโคอิจิเนี่ยนั่นก็คือโจโรโนโจบาน่าจนทำให้กองทัพบันโดลิสเนี่ยบุกโจมตีกองทัพพาซิโอนี่ทันทีซึ่งทั้งสองกองทัพนี่ก็ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมานะฮะและในระหว่างต่อสู้เนี่ยโคอิจิเนี่ยก็ได้พบกับ dio และทั้งสองก็ได้แตะตัวกันจนทำให้ทั้งสองเนี่ยว้าไปที่มิติไหนมิติหนึ่งซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้พบกับชายคนหนึ่งครับผมที่อยู่ในมิตินั้นซึ่งชายคนนั้นเนี่ยก็มีนามว่าอารากิ ซึ่งตอนแรกเนี่ย dio เนี่ยก็จะขออารากินะครับว่ากองทัพตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเดิมแต่โคอิจิก็ดันขอก่อนนะครับว่าตนเองเนี่ยขอยืมพลังอารากิหน่อยเพราะเขาเนี่ยจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนเนี่ยคาดไม่ถึงพอโคอิจิได้พลังจากอารากิเนี่ยทำให้โคอิจิเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโคอิจิก็ได้ประกาศกับทุกคนนะฮะว่าเขาเนี่ยจะทำร้ายโลกเพื่ออิสรภาพของตัวเองพอกองทัพพาซิโอเน่ทั้งหมดได้ยินอย่างนั้นเนี่ยกองทัพพาซิโอเน่เนี่ยก็กะจะฆ่าโคอิจิอย่างเดียวซึ่งโคอิจิเนี่ยก็ได้เสกกองทัพผีมาเป็นจำนวนมากครับผมจะทำให้กองทัพพาซิโอเน่เนี่ยต้องต่อสู้กับกองทัพผีแต่ในระหว่างต่อสู้นั้นฮิมิโนะเนี่ยก็ได้ตายหายทันทีเขาโดนกองทัพผีเนี่ยกระซวกไส้ตายหาเลยและในระหว่างต่อสู้เนี่ยทาคุมิก็ได้พบกับ
ให้กอง ว่า พอ และ เอก
dio อีกทาคุมิกับ
ครั้ง
dio ก็ได้ต่อสู้กันอีกครั้งแต่ตานี้เนี่ยทาคุมิเป็นฝ่ายชนะซึ่งทั้งสองกองทัพเนี่ยก็ได้ต่อสู้เป็นเวลานานมากครับผมแต่ถ้าว่าไวโอเลตเนี่ยก็ได้คิดแผนบางสิ่งบางแผนที่ว่าเนี่ยก็คือไวโอเลตเนี่ยจะเข้าไปหาร่างต้นโคอิจิพอทำตามแผนเนี่ยไวโอเลตเนี่ยก็ได้ใช้มีดเนี่ยในการฟันหัวโคอิจิจนทำให้หัวโคอิจิเนี่ยขาดครับผมและไวโอเลตก็ทำการจูบโคอิจิแต่ในการจูบเนี่ยไม่ใช่จูบธรรมดาครับผมเพราะน้ำลายของไวโอเลตเนี่ยมันมีพิษจนทำให้โคอิจิเนี่ยตายห่าในที่สุดนั่นเองและกองทัพผีก็ละลายหายไปจนทำให้ศึกในครั้งนี้นั้นกองทัพพาซิโอเน่ชนะในที่สุดไวโอเลตก็ได้เอาศพของโคอิจิเนี่ยไปฝังไว้ที่ต้นไม้คุโรบิก้าและคนอื่นๆเนี่ยก็นั่งเรือเพื่อไปเที่ยวทาคุมิก็ได้อยู่กับเด็กสองคนและเรื่องราวที่ผมว่าในวันนี้เนี่ยมันก็จบในที่สุดนั่นเองแย่
อย่าง ไม้ คน